สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Optoma รุ่น FX551R นะครับ สำหรับความสว่างของเจ้า Optoma Projector ตัวนี้นะครับความสว่าง 3,000 ลูเมนนะครับมาพร้อมกับรีโมทเลยนะครับมีรีโมทแท้ของ Optoma เลยนะครับตัวนี้ 3,000 ลูเมนนะครับยี่ห้อ Optoma นะครับมีช่องต่อ Audio In Audio Out นะครับต่อสัญญาณเสียงเข้าสัญญาณเสียงออก แล้วก็มีช่องต่อ HDMI นะครับแล้วก็มีช่องต่อสีเหลืองๆเป็นสัญญาณวิดีโอเข้านะครับต่อจากเครื่องเล่น DVD นะครับตัวนี้ เป็น VGA 1 VGA 2 สำหรับต่อคอมพิวเตอร์แล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่าต่อ สัญญาณจากกล่องอ่านไฟล์ต่างๆนะครับก็ต่อเข้าได้นะครับที่ HDMI หรือ VGA นะครับถ้ามีนะครับ สภาพเครื่องก็ยังคงสวยงามนะครับแล้วก็มีรีโมทมาด้วยนะครับตัวนี้สำหรับ Optoma 3,000 ลูเมนนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันเลยนะครับมาดูแสงกันเลยนะครับกดเปิดเครื่องนะครับคุณผู้ชมครับ ผมเสียบปลั๊กไว้เรียบร้อยนะครับกดเปิดเครื่องกันเลยนะครับ กดเปิดเครื่องนะครับปุ่ม power สักครู่หนึ่งก็จะมีไฟ สีน้ำเงินนะครับกระพริบกระพริบมาแบบนี้นะครับแล้วก็รอสักครู่นะครับผมทดสอบกับจอ100นิ้วนะครับ2เมตร40นะครับจอนี้จอมุกเงินอย่างดีเลยนะครับ แนวนอน2เมตร40แนวตั้ง1เมตร44นะครับจอมุกเงินตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูไฟล์ภาพยนตร์กันนะครับคุณผู้ชมครับผมใช้กล่องอ่านไฟล์หนังนะครับอยู่ข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทดสอบแสงของ Optoma ตัวนี้นะครับ เปิดเครื่องเลยครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับมาทดสอบกันนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับมาทดสอบกันเลยครับภาพครับก็ถือว่าสวยงามนะครับดูเมนูครับ นี่ครับ นี่ครับแจ่มทีเดียวครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โหแจ่มทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับดูครับดูภาพครับ สวยงามจริงๆนะครับมาดูแสงกันครับ มาดูแสงพุ่งเลยครับคุณผู้ชมครับ 3,000 ลูเมนนะครับของ Optoma นะครับสภาพเครื่องนี้ยังคงสวยงามครับดูลำแสงครับงามจริงๆครับโอ้โห แสง 3,000 ลูเมนนี้งามมากครับคุณผู้ชมครับดูครับ ดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ ดูครับ โอ้โหสีสันนี้แจ่มเลยครับดูครับ 3,000 ลูเมนของ Optoma ครับ นี่คือ Optoma Projector นะครับ รุ่น FX551R นะครับ 3,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับตัวนี้ นี่ครับดูภาพนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ดูครับดูภาพ ดูความแจ่มดูความสว่างของเจ้า Optoma Projector นะครับ 3,000 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ความสว่างนะครับ 3,000 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นที่มือถือนะครับ ถ้าบางครั้งมันจะมีการกระพริบกระพริบนี่เป็นที่มือถือผมนะครับ เป็นโทรศัพท์มือถือนะครับ ไม่ได้เป็นที่โปรเจคเตอร์นะครับ โปรเจคเตอร์ออกปกติเลยครับ ดูลำแสงครับคุณผู้ชมครับลำแสงพุ่งสวยๆเลยครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โหลำแสงนี้พุ่งสวยมากครับคุณผู้ชมครับ แจ่มสว่างเลยครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า Optoma ตัวนี้นะครับ ดูครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ สวยงามมากครับ ดูภาพครับ ดูภาพนะครับ สวยงามจริงๆครับ สุดยอดจริงๆสำหรับ Optoma 3,000 ลูเมนตัวนี้นะครับ Optoma FX551R นะครับ โดยเฉพาะลำแสงนะครับคุณผู้ชมครับลำแสงนี้พุ่งเลยครับดูครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับลำแสงพุ่งกระจายเลยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า Optoma ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับ เสนอขายในราคา 6,500 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 นะครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ
Amarendra Baahubali यानी मैं।
สวัสดีครับ